สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ ต่อจากนี้ไปจะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับชาวลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคมก็ดูได้เช่นกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอบอกกล่าวกันก่อนนะครับว่าคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้เป็นการพยากรณ์โดยทั่วไป ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงใดดวงหนึ่ง เป็นการเฉพาะก็โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ถ้าดูแลชอบ ดูแลใช่ ดูแล้วถูกใจ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ภาพรวมโดยทั่วไป ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน บรรยากาศของการใช้ชีวิต ก็เป็นไปในแบบเรื่อยๆ ปกติดี มีความสบายใจ ไม่ว่าเรื่องอันใดจะเข้ามา ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ พอแก้ไขได้ ก็จบกันไป แต่พอกลางเดือนถึงปลายเดือนนี่สิ เมื่อดาวอาทิตย์มาร่วมเรือนกับดาวอังคารในราศีของท่านชาวราศีธนู มันก็มักจะมีอาการร้อนๆในความคิดจิตใจ แบบลมพัดลมเพว่างั้นเถอะ บางเรื่องควรจะร้อนท่านกลับเฉยๆ แต่พอบางเรื่องมันเหมือนไม่มีอะไร ท่านกลับใส่ใจใส่อารมณ์ไปซะงั้น เขาเรียกว่าเย็นกับร้อน ร้อนกลับเย็น อันนี้ก็ฝากเตือนไว้สักนิดว่าอะไรก็แล้วแต่อย่าปะทะ ดังภาษิตที่ว่าพูดไปสองไพเบี้ย นิ่งเสียตำลึงทอง คือใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว เพราะจุดเกิดเหตุมาจากความคิดจิตใจของท่านเอง ในด้านการงาน ท่านที่ทำงานประจำ สิ่งที่พึงระวังที่สุดก็คือ ตัวท่านเองอาจจะมีการทำงานผิดพลาด พลั้งเผลอ ทำให้เจ้านาย นายจ้างตำหนิติติงเอาได้ หรือไม่งั้นก็ไม่พอใจในผลงานของท่าน ส่วนเจ้าของกิจการงานอิสระอาจจะโดนลูกค้าคอมเพลน เรื่องคุณภาพของงาน หรือคุณภาพของบริการ ด้านการเงิน ท่านที่มีรายได้ประจำ ก็ยังคงกินเที่ยวใช้จ่ายเป็นปกติ แต่มันก็จะมีจุดรั่วอยู่บ้าง ก็จากการที่มีเพื่อนฝูง ญาติมิตรพี่น้อง มารบกวน หยิบยืม ขอความช่วยเหลือมากหน่อยในช่วงนี้ ก็พิจารณาเอาเองนะครับ ถ้าดูท่าจะไม่ได้คืน ก็ปฏิเสธไป ส่วนท่านเจ้าของกิจการงานอิสระรายรับก็ยังคงเข้ามาเป็นปกติรายจ่ายก็คงเป็นไปในด้านของค่าโสหุ้ยเล็กๆน้อยๆโดยรวมระบบการเงินก็ถือว่าผ่านครับ ด้านความรักคนที่มีคู่รักคู่ครองช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนก็อยู่ดีมีสุขกันดีแต่พอกลางเดือนไปถึงปลายเดือนไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งอาจจะทำตัวแบบไม่น่ารักประเภทเรื่องเยอะเรื่องมากจนทำให้อีกฝ่ายเกิดความระอาเบื่อหน่ายกันไปเลยก็ได้ส่วนคนโสดถ้ามีการเดินทางไปในช่วงนี้ถึงต้นปีหน้าไม่ว่าจะเป็นการไปท่องเที่ยวหรือไปด้วยธุระปะปังประการใดก็จะได้พบคนที่ถูกใจในระหว่างเดินทางอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาเอาเองนะครับ ในด้านสุขภาพท่านที่เป็นผู้หญิงอาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำเหลืองผิวหนังผุพองเต้านมฮอร์โมนผิดปกติหรือถ้าท่านใดอยู่ในช่วงวัยทองก็จะออกอาการเยอะหน่อยส่วนท่านผู้ชายก็ดูแลเรื่องการกินการดื่มเพราะท่านอาจจะหยุดตัวเองไม่ได้ทำให้เกิดปัญหาด้านสุขภาพกายได้หรือเมาแล้วขับไม่งั้นก็อาจจะได้ไปวัดโรงพยาบาลหรือโรงพักก็ได้ คำพยากรณ์เสริมทั่วไป ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่เกิดวันอาทิตย์การเดินทางระวังอุบัติเหตุโดยเฉพาะท่านที่ดื่มจัดประเภทเมาและขับอันนี้อันตรายมาก ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่เกิดวันจันทร์ท่านสุภาพสตรีถ้ามีเวลาก็ไปตรวจสุขภาพประจำปีได้ก็จะดีไม่ว่าจะเรื่องของเต้านมมดลูกรังไข่ ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่เกิดวันอังคารจะมีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องงานในที่ทำงานหรือในการไปกินเลี้ยงสังสรรค์ในงานต่างๆ ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่เกิดวันพุธการเจรจาสื่อสารก็พึงระวังคิดก่อนพูดไม่งั้นจะกลายเป็นการต่อปากต่อคำถกเถียงหรือเกิดการฟ้องร้องไม่ว่าจะเป็นการหมิ่นประมาทหรือการข่มขู่คุกคาม ชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่เกิดวันพฤหัสบดี บุตรบริวารอาจจะมีเรื่องมารบกวนจิตใจหรือสร้างภาระแบบไม่รู้ตัวชาวลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนูที่เกิดวันศุกร์ท่านใดที่มีดวงด้านโชคลาภอยู่บ้างแล้วช่วงก่อนสิ้นปีนี้ท่านจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ ชาวลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนูที่เกิดวันเสาร์ระวังการถูกหลอกถูกโกงจากพวกมิจฉาชีพที่จะเข้ามาในรูปแบบต่างๆ ก็ขอเตือนว่าอย่าโลภอย่าหลง อย่าตกใจ ตั้งสติสมาธิให้ดี แล้วค่อยๆดูกันไป อย่าใจร้อนใจเร็ว